ไล่ปืนเลย
วอยังแข็ง
ฮะ ฮะ
I spend all my time in the cold night เพื่อคืนนี้เธอว่างๆเธอจะโทรไหมไม่ต้องรีบใจเย็นๆผม slow life อยากจะชวนเธอไป smoke บนที่โรไว้และผมชอบของแพงๆไม่เอา low price ในบางทีก็ไม่ต้องพยายามและคุณ alone right Let me slap on your ass that's so nice คืนนี้ผมไปห้องคุณคุณจะโอไหมวันนี้ผมต้องไปทัวร์ Can you bless me I don't care who the fuck trying to hit me ผมผู้บ่าวไทยบ้านไม่ได้เทะดีผมจะพาเธอไปล่องลอยอยู่บนเจ็ตสกีและจะคอยปกป้องเหมือนกับเจ็ตรีก็เพราะว่า I can feel you can save me ฝากไว้บอกคนของเธอว่าจะ test me ว่าในเมื่อเช็คนาย can be sexy เธอไม่แก้มเธอมันนุ่มเห็นแล้วนุบนิบทำไมเธอไม่ได้เข้ามาเลยไม่ต้องซุบซิบ I ain't playing นี่เกมไม่ต้องยุกยิกเพราะเธอล่องอวกาศมาสปุตนิกผมเป็นคนไม่มีเหลี่ยมไม่มีมุกนิบและก็เชื่อว่าหัวใจเธอจะยุบยิบเพราะเธอถ่ายบุมมาแรงเพราะเธอดุกดิกผมจะพาเธอไปเที่ยวอยู่ในทุกทิศ <laughs>
Tell me that you don't miss me. Tell me that I
I spend all my time in the cold night เพื่อคืนนี้เธอว่างๆเธอจะโทรไหมไม่ต้องรีบใจเย็นๆผม slow life อยากจะชวนเธอไป smoke บนที่โรไว้และผมชอบของแพงๆไม่เอา low price ในบางทีก็ไม่ต้องพยายามและคุณ alone right Let me slap on your ass that's so nice ในคืนนี้ผมไปห้องคุณคุณจะโอไหม That's right.
Let me smack that. Ooh, shawty she got ass fat. ให้เธอส่งรูปมา I'm about to cap that. อยากจะรอแล้วก็รอเธออยู่ใน Snapchat ฉันก็เพิ่งได้รู้ว่าเธอฟัง Too Skinny Shawty say slash slash การแต่งตัวแล้วก็เสื้อผ้าทำให้ผมดูดี อยากให้เธอได้ลองมาลีที่อยู่ใน backpack I can never cap
I've been thinking about you so bad เธอไม่เคย think about me so sad ให้เธอดูให้ put it back in the bag ฉันนั้นยกให้เธอเป็น my queen that's right ตอนนี้ยังไม่มีใครที่ได้เห็นมีแต่คนฉันอยู่กับแพ้แล้วก็แพ้ I must spend my time with you baby I must spend money for you my baby.
I spend all my time in the cold night เพื่อคืนนี้เธอว่างๆเธอจะโทรไหมไม่ต้องรีบใจเย็นๆผม slow life อยากจะชวนเธอไป smoke บนที่โรไว้และผมชอบของแพงๆไม่เอา low price ในบางทีก็ไม่ต้องพยายามและคุณ alone right Let me slap on your ass that's so nice ในคืนนี้ผมไปห้องคุณคุณจะโอไหม I spend all my time in the cold night เพื่อคืนนี้เธอว่างๆเธอจะโทรไหมไม่ต้องรีบใจเย็นๆผม slow life อยากจะชวนเธอไป smoke บนที่โรไว้และผมชอบของแพงๆไม่เอา low price ในบางทีก็ไม่ต้องพยายามและคุณ alone right Let me slap on your ass that's so nice ในคืนนี้ผมไปห้องคุณคุณจะโอไหม That's right.
Tell me that you don't miss me. Tell me that I didn't give you this. Tell me that I didn't give this. Give this. Last time I'm trying to miss you, baby. Last time, 'cause my feelings get.